สี่ราศีดาวรุ่งปี สองห้าหกเจ็ด สุดปังทั้งปี เรามาฟังคำนายกันได้เลยครับว่าเป็นสี่ราศีในบ้านนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งสี่ราศีที่ผมจะกล่าวต่อจากนี้ไปในตัวคุณเองนะครับกับเรื่องของการงานเองแล้วนะครับหรือการประสบความสำเร็จนะครับในปี สองห้าหกเจ็ด นี้จะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับได้เวลาโกยได้เวลาขาขึ้นแล้วนะครับชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จแบบอันดับหนึ่งเลยทีเดียวในปี สองห้าหกเจ็ด ครับอะไรที่เคยติดปัญหาอยู่รอการสะสางอยู่จะบรรลุเป้าหมายนะครับหนึ่งเลยครับได้เวลาโกยนะครับดวงขึ้นนะครับโกยได้รีบโกยเลยนะครับในปี สองห้าหกเจ็ด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์เรื่องของความรักก็ดีเรื่องของบุคคลก็ดีนะครับสองนะครับได้เวลาบอกลาความจนนะครับผมบอกเลยว่าสิ่งที่เคยจนคือสิ่งที่เคยทุกข์นะครับสิ่งที่เคยอยากจะร้องขอนะครับบอกเลยว่าคุณจะสำเร็จตามเป้านะครับสามนะครับดาวดวงใหม่แห่งปีนะครับสมหวังทั้งปีนะครับสี่นะครับมีโชคอย่างน่าอัศจรรย์นะครับบอกเลยว่าจะมีโชคดีวิ่งเข้าหาคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคจากลาภนะครับโชคจากบุคคลนะครับวิ่งเข้าหาคุณอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวห้านะครับคนโสดเจอคู่แท้นะครับรวมถึงได้มีโอกาสได้แต่งงานนะครับใครที่มีแผนจะแต่งงาน สองห้าหกเจ็ด นี้จะได้แต่งอย่างที่ใจหวังไว้นะครับหกนะครับเนื้อหอมนะครับมีแต่คนอยากเข้าหาดวงเนื้อคู่มาแรงเป็นลำดับหนึ่งนะครับทั้งสี่ราศีนะครับหนึ่งเลยครับราศีกุมครับสองนะครับราศีพิจิกครับสามนะครับราศีเมถุนครับและสี่นะครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าทั้งสี่ราศีนี้เตรียมตัวรับข่าวดีครับจะมีสิ่งดีๆวิ่งเข้าหาคุณในปี สองห้าหกเจ็ด ครับสุดปังทั้งปีครับผม